10. ปุพพังคมนิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปุพพังคมนิยเถระ พระปุพพังคมนิยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 43 พวกข้าพเจ้า 84,000 คน ไม่มีความกังวลได้ออกบวชเพื่อบรรลุประโยชน์สูงสุด ข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าของคนเหล่านั้น 44 คนเหล่านั้นยังมีราคะ และโมหะ เลื่อมใส ไม่ขุ่นมัว บำรุงข้าพเจ้าผู้ผ่องใสโดยเคารพ ด้วยมือทั้งสองของตนของตน 45 พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระสยัมภู ผู้ขีณาสพ ทรงคลายโทสะได้แล้ว ทำกิจที่สมควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีอาสวะ ไม่ทรงพ่ายแพ้ ทรงแผ่เมตตาจิตไป 46 พวกข้าพเจ้าบำรุงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้น เป็นผู้มีสติ สิ้นชีวิตแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเทวดา 47 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้รักษาศีลไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการสำรวม 48 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระปุพพังคมนิยเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ปุพพังคมนิยเถราประธานที่ 10 จบ ปัณณทายกวรรคที่ 29 จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้ คือ 1. ปัณณทายกะเถราประธาน 2. พลทายกะเถราประธาน 3. ปัจจุคมนิยเถราประธาน 4. เอกปุพิยเถราประธาน 5. มัคคะวปุพิยเถราประธาน 6. อุปทายิกะเถราประธาน 7. อปทานิยเถราประธาน 8. สัตตาหะภัปปชิตะเถราประธาน 9. พุทธุปทายิกะเถราประธาน 10. ปุพพังคมนิยเถราประธาน และท่านได้กล่าวคาถาไว้ 48 คาถา